ยอมขอโทษอุ๊บวิริยะ ลุงพลยอมถอย ขอโทษอุ๊บวิริยะ หมอปลาเชื่อ เคลียร์ใจจบ มิตรภาพเกิด กรณีอุ๊บวิริยะมีการไลฟ์สดผ่านช่องทาง YouTube ของตัวเอง โดยระบุว่าขอตัดขาดและจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับลุงพลแห่งบ้านกกอก ซึ่งทำให้เกิดกระแสดราม่าอยู่ในขณะนี้ กระทั่งหมอปลาในฐานะทีมของลุงพล ซึ่งเป็นคนกลาง ขณะนี้พร้อมที่จะเป็นกาวใจให้ทั้งสองฝ่ายจับมือกัน บอกว่าตั้งใจจะเรียกลุงพลและป้าแตนมาคุยเพื่อให้เกิดความเข้าใจกัน ล่าสุดวันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 นายชัยพลวิภาหรือลุงพล และนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน ได้เดินทางมาด้วยรถยนต์ส่วนตัวจากบ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร เดินทางตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกา จนกระทั่งมาถึงจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นบ้านของนายจีรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลาในเวลา 12 นาฬิกา จากนั้นลุงพลได้ลงพื้นที่พร้อมกับหมอปลาเพื่อถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ เพลงเต็มกระหัง ซึ่งเป็นเพลงที่ลุงพลร้องกับหมอปลาในเวลา 16:40 นาทีช่วงที่มีการพักกองถ่าย หมอปลาพร้อมทั้งนายกฤษดาโลหิตดี หรือทนายโนบิตะ ทีมทนายลุงพลได้พากันมานั่งล้อมวงพูดคุยกันเพื่อสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยหลังจากที่หมอปลาทราบข้อมูลจากลุงพลแล้ว ก็ได้ตกลงพูดคุยกันว่า จะมีการเรียกคุยทั้งสองฝ่ายร่วมกัน เพื่อให้เกิดภาพบรรยากาศที่ดีขึ้นกว่านี้ทำให้สองฝ่ายคืนดีกันได้ นายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาเปิดเผยว่า ในวันนี้ตนได้มีการพูดคุยกับลุงพลป้าแตน ซึ่งทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เกิดจากความเข้าใจผิดของทั้งสองฝ่าย ดังนั้นตนจึงได้โทรศัพท์ส่วนตัวไปคุยกับคุณอุ๊บวิริยะ ซึ่งการพูดคุยพี่อุ๊บก็ยังคงมีเสียงปกติ และพร้อมที่จะเข้ามาพูดคุยร่วมกัน เพื่อทำให้บรรยากาศความเป็นพี่น้องและกลุ่มที่ร่วมเดินเคียงข้างกันมา ยังคงเหมือนเดิม โดยในวันที่ 1 ธันวาคมได้มีการนัดหมายเจอกันที่สถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวี เวลา 18 นาฬิกา ซึ่งจะเป็นสถานที่พูดคุยปรับความเข้าใจกัน โดยหลังจากที่ทั้งลุงพลและพี่อุ๊บวิริยะเจอกันแล้ว บรรยากาศก็คงจะดีขึ้น พร้อมทั้งยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นเรื่องของโกรธกันจริง ไม่ใช่เป็นการสร้างกระแส ดังนั้นจากการพูดคุยคนละภาษา ในวันพรุ่งนี้หากมีการเจอหน้ากัน ได้คุยกัน ทุกอย่างก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน จากนั้นหมอปลาก็ยังเปิดเผยกรณีการเปิดบัญชีรับบริจาคของลุงพล ที่เกิดเป็นกระแสดราม่าว่า ในวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ตนได้ขอให้ลุงพลปิดบัญชีดังกล่าว เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาบานปลาย แล้วส่วนตัวก็ยังรู้สึกสงสัย ในกลุ่มคนที่ยื่นเรื่องต่อกรมสรรพากรทำไมถึงไม่ไปร้อง DSI ดังนั้นเพื่อลดปัญหา พรุ่งนี้ยืนยันว่าจะให้ลุงพลปิดบัญชี พร้อมทั้งชี้แจงและจัดทำรายละเอียดเอาไว้อย่างชัดเจน ทางด้านนายชัยพลวิภาหรือลุงพล เปิดเผยว่าวันนี้ตนเองได้เดินทางมาเจอกับหมอปลา ซึ่งมีการพูดคุยตามประสาพี่น้องกัน ในฐานะคนที่เคยร่วมงานกันมา อยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอด โดยหมอปลาก็ได้สอบถามเกี่ยวกับความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้น ระหว่างตนกับพี่อุ๊บวิริยะ ซึ่งในวันที่ 1 ธันวาคม 2563 หมอปลาก็ได้นัดหมายให้ไปเจอกับพี่อุ๊บเพื่อพูดคุยทำความเข้าใจกัน ตนยืนยันว่าถ้าเจอกับพี่อุ๊บวิริยะแล้ว พี่อุ๊บยังมีท่าทีแข็ง ตนในฐานะที่อายุน้อยกว่า ก็ต้องแสดงความนอบน้อม หรือกล่าวคำว่าขอโทษ เพื่อให้ทุกอย่างคลี่คลาย และมีบรรยากาศที่ดีขึ้น แต่ทั้งนี้ยอมรับว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเรื่อง จนกระทั่งทราบข่าว รวมถึงการไลฟ์สดของพี่อุ๊บวิริยะ ว่ามีการตัดขาดจากตนก็ไม่ได้มีการพูดคุยหรือติดต่อกันอีกเลย โดยในวันพรุ่งนี้ถือว่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้มีการพูดคุยกันหลังเกิดเรื่อง ส่วนกรณีเรื่องการเปิดบัญชีรับบริจาค ตนตั้งใจที่จะปิดบัญชีอยู่แล้ว หากวันนี้ไม่ติดที่จะต้องเดินทางมาถ่าย MV กับหมอปลา ก็คงจะไปติดต่อที่ธนาคารแล้ว ขณะนี้ยังไม่มีการเบิกถอนออกมา และยังไม่ได้มีการจับต้องยอดเงินในบัญชีดังกล่าว ภายหลังการให้สัมภาษณ์ ป้าแตนได้เปิดบัญชีออนไลน์ของธนาคารออมสินที่ใช้เป็นบัญชีเปิดรับบริจาคให้ทีมข่าวดู โดยปรากฏตัวเลขล่าสุดเมื่อเวลา 17:02 น.ยอดอยู่ที่ 1,114,006 บาท 69 สตางค์ ทางด้านนายกฤษดาโลหิตดี หรือทนายโนบิตะ ทีมทนายลุงพลเปิดเผยว่าเบื้องต้นในฐานะทีมทนายได้เข้ามาตรวจสอบกรณีการเปิดบัญชีรับบริจาคของลุงพล ซึ่งทราบเจตนาดีว่าต้องการที่จะให้คนร่วมบริจาคสมทบทุนและสร้างสิ่งที่เลื่อมใส แต่ในการกระทำอาจจะถูกมองว่าไม่เหมาะสม เพราะเนื่องจากลุงพลเป็นบุคคลสาธารณะ มีการโพสต์หรือรับบริจาคจะกลายเป็นถูกมองว่ามีการเปิดรับบริจาคโดยไม่ได้รับอนุญาต ดังนั้นเพื่อลดปัญหาจึงปรึกษากันว่าวันที่ 1 ธันวาคม 2563 จะให้ลุงพลเดินทางไปปิดบัญชี พร้อมทั้งจัดทำรายละเอียดทั้งหมดเอาไว้ เพื่อป้องกันกรณีมีคนร้องเรียน หรือตรวจสอบยอดเงินดังกล่าว อย่างไรก็ตามยังไม่ได้รับรายงานว่ามีคนขอเงินในบัญชีคืน และยังไม่ได้รับรายงานว่ามีคนเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดี เพราะลุงพลยังไม่ได้กระทำผิดเข้าข่ายฉ้อโกงหรือหลอกลวง ส่วนกรณีเรื่องพี่อุ๊บวิริยะและลุงพลตนขอไม่แสดงความคิดเห็น เพราะเชื่อว่าหมอปลาจะเป็นคนกลางที่สามารถเป็นกาวใจให้ได้ และทุกอย่างก็จะขึ้นอยู่กับลุงพลกับพี่อุ๊บวิริยะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากอมรินทร์ทีวีมา ณ ที่นี้ค่ะ